ครับ วันนี้น้องสติวจะพามาล่าท้าผีอีกรอบ
เหรออ๋อ
รอบนี้ เปลี่ยนคนมาบ้าง
เหรอ
รอบที่แล้วหมามีแต่รอบนี้เป็นป๊าป๊าบ้าง
โอเค เอาคุยกับศูนย์ดิศูนย์พร้อมไหมพร้อม
ฮัลโหลครับหมามีพร้อมยังครับ ไปกันเลยนะครับ
เป้าหมายเราจะไปตรงไหนเตี้ยวตรงโน้นเหรอ
เฮ้ยกบ
ไหนไหน ดูดิดูดิดูดิ
ยาคันค่า
พญาคันคาก ไหนไหนเราเจอสัตว์ประหลาดแล้วครับ โอ้ย พญาคันคาก
ป๊าป๊าไฟไม่ดับ
โอเคอะไรอ่ะ
ไฟมันดับ
โอเคไฟใช้แบตหมดไปแล้วก้อนหนึ่งครับเอาเดินต่อไปเลยครับพี่ติว
เพราะว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณเยอะ
เราต้องส่อง
ใช่ ฮะ
เกือบเหยียบพยาค่ะ
พญาคันคากอีกแล้วเหรอ
ตัวเดิมนะ
โอเค เอาไปต่อไปต่อ
อยากสัมภาษณ์
อุ้ยอีกตัวก็เหรอไม่ใช่ คน
โอ้ยมันมีห้องอะไรอยู่ตรงนี้ติว มันมีห้องมืดนะครับตรงนี้มีกระเป๋าใครไม่รู้นี่
มันมีจิ้งจกอยู่ในนี้
กระเป๋าใครเนี่ยกระเป๋าเดินทางใครมาลืมไว้ตรงนี้เว้ยอย่าไปเตะอย่าไปเตะอันตรายจัง
เคยเปิดแล้ว
มันมีอะไรข้างใน
มีจิ้งจก
เอาไปติวมาด้านนี้เลยด้านนี้ปะ เฮ้ยตามทิ้งมันเป็นนะ
ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลยครับ น่าจะยังครับ ไปตรงนู้น
ไปดูไอ้ในโอ่งนะ
เหรอไม่โอ่ง
ในโอ่งมีอะไรบ้าง
เหรอครับ
แต่ว่ามีพยาค่ะ
โอ่งอันนี้อาจจะมีพี่เพียงโผล่
เห็นไหม
มีโอ่งเหรอ ว้าวมีอะไรอยู่ มีอะไรในโอ่ง
ขอเรียกบรรยากาศ
ตรงนี้มีอะไรบ้างวู้
เออ
ไฟใช้ได้ดีแล้ว
เออ
มันมีหลายแบบไฟนี้
ใบไม้หล่น ใบไม้ขยับได้ไงเตี้ยว
ใคร
ใบไม้ต้นกล้วยขยับเมื่อกี้นี่
ขยับมั่ว
ฮะ
ขยับแล้วขยับแล้ว
เออ เว้ยบอกมาไม่ได้ไม้กล้วยขยับเอง
ไปกล้วยขยับเอง จะขยับใช่ไหม ไปไหมขยับเอง
โอ
ไปไหมข้ยับเอง
โอ้ใบกล้วยผีตานีหรือเปล่าผีตานีหรือเปล่าเตี้ยว
ได้ครับ
ทอมผีตานีหรือเปล่า เนี่ยติ้วมาติ้วมาดูปากกล้วยตรงนี้อีก โอ้มีร่องรอยอะไรเนี่ย อุ้ย อ่ะติ้วติ้วมาดู ต้นกล้วยตรงนี้เยอะเลย
ป๊าป๊า
ครับ
เขาเปลี่ยนไฟฉายได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
เป็นไฟฉายของใครอ่ะ
เฮ้ยกล่องนม
อ่ะเอาปลาก็ได้อ่ะ
กล่องนม
เอาไฟฉายน้องตอมนะครับอ่ะไปส่องนำทางมาเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
กล่องนม กล่องนม
เฮ้ย น้องตอมจะเป็นคนนำทางแล้วครับตอนนี้
กล่องนม ของใครอ่ะ
ไฟฉายน้องอะตอมหมดไฟใช่ไหมตอม
ใช่
อยู่ดีก็หมดไฟป้าชาร์จเต็มแล้วนะเนี่ย
ไหนอ่ะ
โอ้ย
หรือว่า
สงสัยจะมีผีเข้าร่างไฟ
ว้าย
นี่ไงมันได้อยู่นะ
อ๋อต้นกล้วย
ทำไมมัน
ตอม
มันขยับเอง
ต้นกล้วยขยับอีกแล้ว โอ้ย สายตัวไหมเรา
ไหนมัน
อ๋อป้าเก็บมา วิ่ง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 ไป เอาตอม ระวังล้มนะครับว้ายต้นกล้วยขยับเองครับหนีเลยดีกว่า
กับอย่าพยาขังขาเลย
เฮ้ยมันขยับเอง
เอาเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยววิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งว้าย
เฮ้ยมันขยับเอง
เฮ้ย เอาวิ่งเลยวิ่ง
ตอนนี้เครื่องเล่นขยับเอง
เอาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เครื่องเล่นขยับเอง
เอาพี่เดียวมามามา
หุ้ย ฟุตบอล
ก่อนพี่หลอก อ่ะ
โอเค
ไปเที่ยวไปเที่ยวป้า กลับไป
ดูดีดูดี
เตรียมความพร้อมใหม่ดีกว่าไปแล้ว
ดูดูดู
ไปเตรียมความพร้อมใหม่เอาต้อง เว้ย โอ้ยเตรียมความพร้อมใหม่เอา bye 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 bye
ไปเตรียมพร้อมใหม่แล้วก็กลับมา
เราไปเอาหาของดีกว่าวันนี้เราไม่มีของดี bye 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 เตียวเอาไปเลยตอม bye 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 เอาไปครับวันนี้เราไม่ได้เตรียมของดีมาด้วย เอ